ระหว่างนั่งกินข้าวเที่ยงนะฮะ ก็มี งาน Amazon เด้งเข้ามาฮะ เป็นงานส่งอาหารนะครับ แล้วก็เดินทาง มารับอาหารตามปกตินะครับ ตอนแรกก็ถอดกล่องออกนะฮะ ก็ใส่กล่องคืนกลับเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นงานประเภทส่งอาหารนะฮะ จะต้องถ่ายรูปแล้วก็เอาอาหารใส่เข้าไปในกล่องนะครับ กำลังจะเตรียมส่งอาหารนะฮะ ก็มีงานส่งผู้โดยสารเด้งเข้ามานะฮะ งานแรกก็ได้ยกเลิกไปเพราะว่า ไม่ทราบสาเหตุนะฮะ แล้วก็หยิบอาหารเตรียมที่จะไปส่งนะครับ ก็มี งานยิงเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นงานตัวเดิมนั่นแหละ และก็ลูกค้าคนเดิมนะครับ รอบนี้ก็ไปเส้นทางเดียวกันครับ ก็ต้อง
งั้นซ้อนไปด้วยเลย
อ่าเอาอาหารแล้วก็ผู้โดยสาร
ไปลูกค้าเออไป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 
เดินทางไปส่งด้วยเลย
ใช่ ไม่รับไปเลยด้วยเลย ไปส่งคนก่อนแล้วค่อยไปส่งออเดอร์ อืม ฮัลโหลครับไปไปรับตึกไหนครับ บ้านชมสวนโอเคครับกำลังไปลูกค้ามารอได้เลยครับผม ครับครับ
เมื่อสักครู่ตอนมาถึงร้านนะครับ ก็ได้เอากล่องประกอบติดกับรถนะฮะ รอบนี้มีผู้โดยสารไปด้วยนะฮะ ก็ต้องเอาออกอีกรอบหนึ่ง มิเช่นนั้นผู้โดยสารจะนั่งไม่ได้นะครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับ เราเลือกที่จะไม่รับงานแบดงานถัดไปหรืองานซ้อนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รับก็จะเสียเปอร์เซ็นต์ในการรับงานนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนของแต่ละไรเดอร์แต่ละบุคคลนะครับ
ไอแมนครับ เบนไปไหน อ๋อ ไปซักผ้า เฮ้ย น้องเอิญมะเนี่ย ใช่ไหมน้องเอิญทำงานเคมายปะ
ค่ะ
รู้จักพี่เคนปะ
พี่คนไหนนะคะ
รู้จักพี่เคนไหม
พี่เครู้จัก
พี่เคนโต
รู้จัก
แล้วแล้วที่ซ้อนท้ายอยู่ซ้อนท้ายใคร ก็ว่าอยู่เอ๊ะใครวะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ใช้บริการไลน์แมนด้วยเหรอ
เออใช่ค่ะ หนูไม่มีรถอะมันหนักอะ
เอาเหรอ ไปซักผ้า
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พอดีว่าต้องรีบซักอะพี่เย็นนี้หนูบินแล้วอะ
บินไปไหนอ่ะ
บินไปจาการ์ตาค่ะไปเปลี่ยนไปเลเซีย
โอ้ ได้ไปต่างประเทศแล้วเว้ย
ใช่
ไปกับใครอ่ะ ฮะ
ไปกับพี่ทิพย์พี่ก้าวแล้วก็พี่เอ็มค่ะ
อ๋อ
<laughs> เลยอะ
ฟังเสียงก็ไอ้คุ้นๆแล้วนี่หว่า แล้วแล้วจำพี่ไม่ได้เหรอ
จำจะไปจำได้พี่เปิดหน้ากันหนูยังจำไม่ได้เลย
อ๋อ
เอ้ยหนูกดใจในแอปแล้วนะ
เฮ้ยอ้าวพี่ว่าจะไม่เก็บตังค์นะ
พี่ขอแต่ไม่
เออ เออเดี๋ยว ครับผม
งานนี้ถือว่าบังเอิญมากๆนะฮะ พอดีเป็นน้องที่ทำงานเรียกใช้บริการ ไลน์แมน นะฮะ งานนี้ไม่ได้นัดกันไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนนะครับ
ครับไลน์แมนมาถึงแล้วครับลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ โอเคครับผม ครับสวัสดีครับผม นี่ครับขอบคุณครับ งานถัดไปเป็นงานส่งผู้โดยสารอีกแล้วนะฮะ ก็ที่ว่าจะยกเลิกไปแล้วครับแต่ก็ยังมีอยู่นี่คือ ผมเพิ่งจะมาส่งออเดอร์อาหารนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปรับผู้โดยสาร นะครับแต่ เผอิญว่ามาทางเดียวกันนะครับผมก็เลยเอาอาหารมาด้วยนะแล้วก็เอาผู้โดยสารมาด้วยครับ นะอันนี้คือผมไปรับไปส่งมาแล้วฮะ ถึง แล้วก็รับผู้โดยสารนะฮะส่งผู้โดยสารไปก่อนแล้วก็มาส่งออเดอร์นะครับคิดว่าจะแก้กันแล้วนะฮะ ตัวแรกก็น่าจะเป็นคนเดิมแน่ๆที่เรียกมาเป็นน้องที่รู้จัก